อาจารย์เห็นหรือยังคะ
ยังเป็นพื้นขาวอยู่ครับ ยังรอมัน refresh อยู่มั้งครับ มาแล้วครับ เห็นแล้วครับ
ดีค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนำเสนอได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะกลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอโครงงานเรื่องการทดสอบประสิทธิภาพของขี้เถ้าและโซเดียมไบคาร์บอเนตที่ที่ลดกลิ่นฉุนในลูกเหนียงค่ะ
ค่ะ ที่มาและความสำคัญของลูกเนียงนะคะ ลูกเนียงเป็นพันธุ์ไม้ป่าที่พบในประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย และประเทศไทย ที่ผ่านมามักจะรับรู้กันว่าในประเทศไทยนั้น จะมีผู้คนในพื้นที่ทางภาคใต้นิยมนำมาบริโภค ชาวพื้นที่สูงในภาคเหนือก็นิยมนำมาบริโภคเช่นกันค่ะ เช่น ชาวกะเหรี่ยง จังหวัดตราดและแม่ฮ่องสอนค่ะ ต้นเนียงนับเป็นพันธุ์พืชธรรมชาติที่บ่งชี้ถึงความสมบูรณ์ของป่า จึงเป็นที่ยอมรับกันว่าในพื้นที่ป่าบริเวณใดที่มีต้นเนียงขึ้นตามธรรมชาติ มักแสดงว่าพื้นที่บริเวณนั้นมีความสมบูรณ์ทางระบบนิเวศค่ะ ต่อมาภายหลังได้มีเจ้าหน้าที่ของโครงการสถานีพัฒนาเกษตรที่สูงตามพระราชดำริ ให้ความรู้แก่ชาวบ้านเกี่ยวกับการทำเกษตรอย่างถูกหลักให้แก่ราษฎร ควบคู่ไปกับการฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ในพื้นที่ โดยส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านยังไม่รู้จักวิธีการนำมาประกอบอาหารที่นอกเหนือจากอาหารคาว เช่น เป็นเครื่องเคียงทานคู่กับน้ำพริก หรืออาหารรสชาติเผ็ดๆ สำหรับคนที่นิยมกินลูกเนียง ส่วนมากก็จะมักเป็นวัยกลางคนขึ้นไป แต่สำหรับวัยรุ่นและวัยเด็กไม่นิยมเป็นมากนัก เนื่องจากลูกเนียงมีกลิ่นฉุนค่ะ จากที่มาและความสำคัญดังกล่าวนะคะ คณะผู้จัดทำจึงสนใจศึกษาวิธีการลดกลิ่นฉุนของลูกเนียง และนำลูกเนียงสร้างสรรค์เป็นของหวานนั่นคือหยกกรอบจากลูกเนียง เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้มีการอนุรักษ์ป่าและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะ ประโยชน์และสรรพคุณของลูกเนียงนะคะ ในลูกเนียงนะคะ จะมีโปรตีน มีวิตามิน เอ มีวิตามิน ซี มีแคลเซียม มีวิตามิน บี สอง บี สาม และ บี หนึ่ง ค่ะ มีธาตุเหล็ก มีแมกนีเซียม มีคาร์โบไฮเดรต มีเส้นใย มีพลังงาน มีไขมัน มีฟอสฟอรัส มีเบต้าแคโรทีน มีกรดโฟลิก มีกรดอะมิโนค่ะ ใบนะคะ ช่วยรักษาโรคผิวหนังค่ะ เปลือกหุ้มเมล็ดช่วยป้องกันโรคเบาหวาน ข้อควรระวังนะคะ ลูกเนียงมีกรดเซนโคลิก เป็นกรดที่มีกำมะถันสูง ผู้ที่เป็นโรคไตนะคะ ควรเลี่ยงค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อเก็บรักษาผลิตผลลูกเนียงที่ผลิตได้มากเกินกว่าที่ใช้บริโภค และยังเพิ่มมูลค่าของลูกเนียงค่ะ สอง เพื่อรสชาติที่แปลกใหม่และความสะดวกในการรับประทานค่ะ สาม เพื่อให้ได้สูตรอาหารใหม่ที่ทำมาจากลูกเนียงค่ะ กรอบการทดลองนะคะ ก็จะมีลูกเนียงล้างสะอาดค่ะ แล้วก็เตรียมสารโซเดียมไบคาร์บอเนตและขี้เถ้าค่ะ ถ้าได้ผลนะคะ เราก็จะนำไปวิเคราะห์ผลเปรียบเทียบค่าอัตราส่วน สร้างสารสูตรต้นแบบค่ะ ถ้าไม่ได้ผลนะคะ เราก็จะค้นคว้าปรับปรุงแก้ไขพัฒนาค่ะ วิธีการดำเนินการทดลองนะคะ ตัวแปรต้นคือการต้มลูกเนียงด้วยน้ำขี้เถ้าและสารละลายโซเดียมไบคาร์บอเนตค่ะ ตัวแปรตามลูกเนียงที่ไม่มีกลิ่นฉุนสามารถนำมาประกอบอาหารคาวหวานได้ค่ะ ชุดการทดลองนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสามชุดค่ะ หนึ่ง ลูกเนียงที่ยังไม่ได้ต้ม สอง ลูกเนียงต้มโซเดียมไบคาร์บอเนต สาม ลูกเนียงต้มน้ำขี้เถ้าค่ะ
ชุดการทดลองที่หนึ่งนะคะ เราจะเตรียมวัตถุดิบคือลูกเนียง สองร้อย กรัม น้ำที่อุณหภูมิห้อง สี่ร้อย มิลลิกรัม โดยเรานำลูกเนียงมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ที่ยังไม่ต้มนะคะ ประมาณ สิบ กรัม และนำลูกเนียงที่หั่นมาปั่นด้วยน้ำ หนึ่งร้อย มิลลิกรัม และนำมาวัดค่า พี เอช ค่ะ ชุดการทดลองที่สอง วัตถุดิบเหมือนกับครั้งแรกแต่เพิ่มเติมคือโซเดียมไดโซเดียมไบคาร์บอเนต คือเราจะนำลูกเนียงมาต้มนะคะ ต้มในน้ำเดือด และนำมาล้างกับน้ำเปล่าค่ะ โดยเราจะใช้การต้มน้ำเปล่าๆแบบทำซ้ำกันสามรอบค่ะ โดยครั้งขั้นตอนที่สี่และขั้นตอนที่หกนะคะ เราจะนำลูกเนียงต้มพร้อมกับโซเดียมไบคาร์บอเนตค่ะ และนำมาล้างน้ำเปล่า และหั่นลูกเนียงเป็นชิ้นเล็กๆ สิบ กรัม นำลูกเนียงมาปั่นกับน้ำค่ะ และนำลูกเนียงมาวัดค่า พี เอช ค่ะ ขั้นตอนที่สามค่ะ ชุดทดลองการที่สาม ชุดทดลองครั้งที่สามนะคะ คือคล้ายๆกับการทดลองครั้งที่หนึ่งค่ะ คือเราจะเปลี่ยนจากโซเดียมไบคาร์บอเนตเป็นผงขี้เถ้า ยี่สิบ กรัมค่ะ เราก็จะใช้วิธีการเหมือนเดิมนะคะ คือต้มลูกเนียงสามรอบค่ะ โดยครั้งที่ ขั้นตอนที่สี่ถึงขั้นตอนที่หกเราจะใส่ลูกเนียงพร้อมกับผงขี้เถ้าลงไปต้มสิบนาทีค่ะ และนำมา หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็มาปั่นวัดค่า พี เอช ค่ะ ตารางตารางบันทึกผลการทดลองนะคะ ชุดที่หนึ่งคือครั้งที่ยังไม่ได้ต้มมีค่า พี เอช อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดสอง คือมีความเป็นกรดอยู่นะคะ มีกลิ่นในระดับที่หนึ่งคือ ไม่พึงประสงค์ แล้วก็สี สีคือ ไม่อันนี้ค่ะ ไม่ค่อยมีใครชอบค่ะ ตารางบันทึกการทดลองชุดที่สองนะคะ เมื่อเราต้มด้วยน้ำเปล่า แรกก็จะมีค่า พี เอช อยู่ที่ ห้าจุดแปดเก้า นะคะ สีอยู่ในระดับที่สอง คือดีขึ้นมานิดหน่อย และกลิ่นก็ยังมีกลิ่นฉุนมาก จนครั้งที่หก ค่า พี เอช อยู่ที่ แปดจุดเก้าสาม คือ เกือบๆจะเป็นกลางนะคะ กลิ่นอยู่ในระดับที่ดีขึ้น สีก็เช่นกันค่ะ ตารางบันทึกการทดลองชุดที่สาม ครั้งที่หนึ่ง มีที่ต้มด้วยน้ำเปล่ามีค่า พี เอช ที่ หกจุดสามสาม ค่ะ มีสี และกลิ่นค่อนข้างจะแรงนะคะ จนถึงครั้งที่หกในการต้มขี้เถ้าคืออยู่ที่ เจ็ดจุดแปดสาม ค่ะ มีกลิ่นและสีดีขึ้นตามลำดับค่ะ
ข้อมูลประชากรเลือกสูตรนะคะ ก็จะมีเพศแล้วก็อาชีพค่ะ เราจะใช้จำนวนคน สามสิบ คนค่ะ เพศนะคะชาย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หญิง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อาชีพก็จะมีนักเรียน หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เกษตรกร สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ช่วงอายุนะคะ เราก็จะใช้ตั้งแต่ สิบ ถึง ห้าสิบ ปีค่ะ
ตารางเลือกที่สูตร ตารางเลือกสูตรนะคะ จากที่เราสังเกตเราจะเห็นว่า สูตรที่สองมีค่าเฉลี่ยที่ค่อนข้างจะสูง และมีค่าแปรผันที่น้อยกว่าสูตรอื่นๆค่ะ
ค่ะการทดลองสามครั้งที่ข้นนะคะ แล้วก็จะนำลูกเนียงหนึ่งร้อยกรัมต้มด้วยน้ำ สี่ร้อยมิลลิลิตร โดยใส่ความเข้มข้นของโซเดียมไบคาร์บอเนตที่แตกต่างกันค่ะ ค่ะ โดยชุดที่หนึ่งนะคะ เราจะใส่โซเดียมไบคาร์บอเนต สิบ กรัม ชุดที่สอง สิบห้า กรัม ชุดที่สาม ยี่สิบ กรัมค่ะ ค่ะ การเลือกความเข้มข้นนะคะ จะแบ่งเป็นเพศแล้วก็อายุนะคะ เพศก็จะมีเพศหญิง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพศชาย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อาชีพก็จะมีนักเรียนแล้วก็ครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ ช่วงอายุตั้งแต่ สิบ ถึง สามสิบ ค่ะ ค่ะผลของความพึงพอใจในความเข้มข้นนะคะ ค่ะ สรุปแล้วนะคะ เขาจะชอบสูตรที่หนึ่งค่ะ คือโซเดียมไบคาร์บอเนต สิบ กรัมค่ะ ค่ะขั้นตอนการทำเนื้อหยกกรอบนะคะ เราก็จะนำลูกเนียงที่ต้มแล้วมาแช่ในน้ำคาบูบอยให้ติดกับเนื้อของลูกเนียงค่ะ แล้วเราก็นำลูกเนียงนะคะ มาชุบแป้ง แล้วนำไปต้มในน้ำเดือดรอให้แป้งสุก แล้วก็นำมาใส่ในน้ำเย็นค่ะ ขั้นตอนการทำน้ำหยกกรอบนะคะ เราก็จะนำน้ำกะทิ สองร้อย มิลลิลิตร น้ำตาล สามสิบ กรัม ลงต้ม รอให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ดับไฟ รอให้น้ำกะทิเย็นลง แล้วก็นำลูกน้ำที่ต้มนะคะ มาคลุกให้เข้ากับน้ำกะทิค่ะ
สถิติในการทดสอบนะคะ เราจะใช้การทดสอบความแตกต่างระหว่างคู่ตัวอย่าง Duncan Multiple Rank Test และทดสอบความแตกต่าง อโนวา ค่ะ
ผลสำรวจความพึงพอใจในขนมหวานหยกกรอบนะคะ ก็จะมีเพศกับอาชีพค่ะ โดยเราจะใช้จำนวนคน ห้าสิบสอง คนค่ะ เพศก็ชาย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หญิง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาชีพก็จะมีนักเรียน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บุคลากรทางการศึกษา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เกษตร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค้าขาย สิบสองเปอร์เซ็นต์ อาชีพอิสระ แปดเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ช่วงอายุของผู้ทดสอบนะคะ เราก็จะใช้ตั้งแต่ สิบถึงห้าสิบเอ็ด ปี ห้าสิบห้า ปีค่ะ
ค่ะสรุปผลของความพึงพอใจต่อขนมหวานนะคะ ค่ะ คะแนนความพึงพอใจนะคะ สีนะคะ จะอยู่ที่ค่าเฉลี่ย สามจุดห้าสอง ค่ะ ค่าความแปรผัน ศูนย์จุดแปดสาม กลิ่น ค่าเฉลี่ยคือ สามจุดสี่สี่ ค่าความแปรผัน ศูนย์จุดเก้าสี่ เนื้อสัมผัสนะคะ ค่าเฉลี่ยคือ สามจุดแปดเจ็ด ค่าความแปรผัน ศูนย์จุดหกศูนย์ รสชาติ ค่าเฉลี่ยคือ สามจุดเก้าศูนย์ ค่าความแปรผัน ศูนย์จุดหกศูนย์ ค่ะ ความชอบโดยรวมนะคะ ค่าเฉลี่ย สามจุดแปดแปด แล้วก็ค่าความแปรผัน ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ค่ะ ค่ะ พวกเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่านะเด็กๆได้ยินอาจารย์ไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินอ่าโอเคชื่นชมนะครับที่ทำมาได้ขนาดนี้เนาะก็ถือว่า ก็เก่งนะครับ วิเคราะห์สถิติเอ่ยนะครับ เอา Data เข้ามาทำการวิเคราะห์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเพิ่มเติมในบางส่วนให้เนาะ จริงๆแล้วคือในการนำเสนอครับ ในตัวของเนื้อหาอาจารย์โอเคเนาะ เพียงแต่แค่ว่าตอนที่นำเสนอเนี่ยอาจจะยังดูงงหรือสับสนอยู่นิดนึง ทำให้แบบตอนอาจารย์ฟังในครั้งแรกเนี่ยอาจารย์จะต้องงงความปะติดปะต่อส่วนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ขออนุญาตเลื่อนไปที่ไอ้ตัวความชอบของอะไรอะตอนที่เราทำการเลือกตัวที่มันเป็นไอ้ตัวน้ำขี้เถ้ากับตัวของโซเดียมไบคาร์บอเนตนะครับที่เป็นหนึ่ง สอง สามมาลูกไอ้ตัวตารางแรกเลยไหมลองเลื่อนขึ้นไปหน่อยได้ไหมครับอีกครับลูกไปอีกลูกไปอีกอ่ะไปอีกครับไอ้ตัวที่หนูทำตอนแรกเลยลูกที่หนูเอามาวิเคราะห์ตอนที่หนูโต๊ะเออนี่แหละครับอ่ะเลื่อนลงมาข้างล่างลูกไอ้ตัวเนี้ยลูกครูขอถามหน่อยสิไอ้กลิ่นสีที่หนูเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งตัวเนี้ยก็คือหนูใช้ประเมินคนเดียวหรือใช้หลายคนประเมินลูก
หลายคน
หลายคนค่ะ
หลายคนแล้วไม่มีค่าเฉลี่ยเหรอครับหรือทุกคนลงความเห็นว่ามันเป็นหนึ่งคือแรงมากทั้งทั้งหมดเลยอะไรประมาณนี้เอางี้ก็คือไม่เป็นไรนะครับก็คือตัว Data ตัวเนี้ยตอนที่เราทำสมมติเราใช้คนกี่คนในการประเมินลูกไอ้ตรงตอนกลิ่นตอนสีเนี่ยครับ
สามสิบคนค่ะ
สามสิบคนใช่ไหมลูกแล้วแล้วปุ๊บเดี๋ยวลูกก็ไปทำเป็นแบบเดียวกับตัวของไอ้ตัวทดสอบความชอบอะครับก็คือหาค่าเฉลี่ยเนาะแล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมันดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยเขาชอบหรือว่าไม่ชอบยังไงนะครับทีนี้ไอ้ตัวความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยลูกขอเคลื่อนไปดูนิดนึงไอ้ตัว พี เอช อะครับลูกเห็นไหมไอ้ตัวข้างบนนะครับเลื่อนเออดู พี เอช ตัวนี้ก็ได้อะโอเคหนูสังเกตไหมลูกจากครั้งแรกเนาะการลองที่หนึ่งของหนูเนี่ย พี เอช มันอยู่ ห้าจุดแปดเก้า เองเห็นไหมครับพอหนูต้มมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยครับสังเกตว่า พี เอช มันเพิ่มขึ้นสังเกตไหมลูก
ค่ะ
หนูรู้ไหมมันเป็นเพราะอะไร
เพราะเราเติมเบสเข้าไป
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยเราจริงๆตอนตอนทดลองเนี่ยแต่ละครั้งอะลูกในการวัดครั้งที่หนึ่งเนี่ยเนาะจริงๆแล้วหนูอาจจะต้องแบบว่าเอ่อทำการเปลี่ยนเขาเรียกว่าไงดีเปลี่ยนน้ำมันนะครับเพราะว่าไม่งั้นถ้าสมมติว่าหนูทำอย่างนี้แล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยเนาะน้ำเนี่ยมันก็จะเข้มข้นขึ้นนะครับความเป็นด่างของมันก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยมันก็จะทำให้ตัวของค่าความเป็นด่างของหนูเนี่ยมันค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งว่าครั้งที่สี่เนี่ยมันเป็น แปดจุดสี่เก้า ซึ่งมันเกินความเป็นกลางไปแล้วเนาะลูกเนาะความเป็นกลางอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ แล้วปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวเกินจากนี้ก็ขึ้นไปเนี่ยคือเริ่มเป็นด่างมากๆแล้วล่ะตรง แปดจุดสี่ แปดจุดห้า อะไรเงี้ยนะครับตรงนั้นเนาะ แล้วก็เวลาเขียนตัว pH นะครับลูกตัว H ตัวข้างหลังอ่ะมันเป็นตัวใหญ่นะครับไม่ได้เป็นตัวเล็กนะลูกเนาะ P ตัวหน้านะถูกแล้วแต่ว่าตัวหลังตัว H เนี่ยต้องเป็นตัวใหญ่นะครับ เนาะอันนี้ก็คือฝากไว้นะครับเวลารายงานเนี่ยอาจจะต้องเป็นรายงานตัวของ pH ก็อาจจะต้องเป็นรายงานเป็นค่าเฉลี่ยมานะครับว่าในการที่เราทำการทดลองแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ห้าซ้ำเลยก็ตามทีนะครับเป็นความเปลี่ยนเป็นด่างเท่าไหร่นะครับแล้วในแต่ละครั้งเนี่ยในการทำการประเมินกลิ่นแล้วก็สีเนี่ยมาได้ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับก็อาจจะรายงานมาเนาะซึ่งเดี๋ยวอาจจะส่งหลังไมค์มาให้ครูเช็คดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อการรายงานที่ถูกต้องนะลูกเนาะ ทีนี้ในตัวของ treatment นะครับพอลูกเลือกได้ใช่ไหมครับลูกไปตรงข้างล่างนะครับที่ทำการเปรียบเทียบเลยได้ไหมครับที่ทำการทดสอบทางสัมผัสอะทำการเลือกว่าจะเอาตัวไหนเอาน้ำขี้เถ้าหรือว่าเอาตัวโซเดียมไบคาร์บอเนตลูก เลื่อนลงไปหน่อย
คือ เราเลือกสูตรที่ใช้โซเดียม
ฮัลโหลได้ยินอาจารย์ไหมครับ
ไบคาร์บอเนต ค่ะ
ใช่ใช่ลูกครูขอดูตารางหน่อยเลื่อนไปที่ตารางอะลูก
ได้ยิน ค่ะ
เออตัวนี้ใช่ไหมอ่ะเวลา
ค่ะ
อาจารย์
รายงานผลตรงนี้นะลูกเนาะครูก็แนะนำนะครับว่าไอ้สูตรที่หนึ่งสองสามเนี่ยลูกให้ลูก จ๋า ว่าไงเอ่ย อ่ะตารางนี้นะครับลูกครูรบกวนนิดนึงก็คือว่า อ่าถ้าดูจากตรงนี้นะครับ
อะไร
ถ้าเราดูนะลูกเนาะจริงๆแล้วเนี่ย สูตรของที่ใช้โซเดียมไบคาร์บอเนตนะครับกับน้ำขี้เถ้าเนี่ย ถ้ามองแล้วนะครับจริงๆมันไม่ต่างกันเลยมัน เอ เอ ด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับจริงๆจะใช้ตัวไหนก็ได้เนาะซึ่งถ้าเกิดลูกจะเลือกใช้เป็นตัวของ เอ่อโซเดียมไบคาร์บอเนตก็ได้นะครับมีปัญหามาอยู่ที่เหตุผลในการที่เราเลือกนั่นเองเนาะทีนี้เวลารายงานนะครับในตารางเนาะลูกไอ้ตัวเลขหนึ่งเนี่ยครับเลขสองเลขสามเนี่ยครูอยากจะให้พวกเราเนี่ยเปลี่ยนนิดนึงนะครับไม่ใช่เป็นเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเนาะ เบอร์หนึ่งอาจจะเขียนว่าเป็นสูตรควบคุมก็ได้นะครับ เบอร์สองก็จะเขียนเป็นโซเดียมไบคาร์บอเนตนะครับตัวสามผมก็เขียนว่าเป็นน้ำขี้เถ้าก็ได้นะครับมันจะได้เข้าใจได้ง่ายเนาะไม่งั้นแล้วปุ๊บเมื่อกี้ตอนที่อาจารย์ดูไปอ่ะครูก็จะงงๆไปด้วยว่าตกลงว่าหนึ่ง สอง สามของลูกเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยนะครับซึ่งดังนั้นตอนที่เราทำกับทดลองเนี่ยหนูจะต้องเล่ามาก่อนว่าตอนที่หนึ่งเนี่ยหนูศึกษานะครับในการที่จะเลือกตัวของสารนะครับว่าแต่ละชนิดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงหนูถึงมาทำการทดลองตัวนี้ใช่ไหมครับจากนั้นนะครับหนูก็ตอบต่อว่าหนูเลือกตัวที่สองก็คือตัวของโซเดียมไบคาร์บอเนตเนี่ยไปใช้การทดลองต่อไปนะครับโดยการทำการแปรผันนะครับปริมาณของโซเดียมไบคาร์บอเนตเนาะเพื่อที่จะทำการเลือกนะครับความเข้มข้นที่ดีที่สุดนะครับอ่ะเลื่อนไปตารางต่อไปเลยลูก เลื่อนไปตารางต่อไปเลยครับได้ยินไหมครับลูก
น้องค้างหรือเปล่าครับ
นั่นสิครับน้องค้างไปแล้วหรือเปล่า หรืออาจารย์คอมเมนต์เยอะไปน้องค้างไปแล้ว
ตอนนี้
<laughs>
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs>
สัญญาณเน็ตหลุดค่ะ
อ๋อโอเคได้ครับไม่เป็นไรครับ
อาจารย์ได้ยินไหมคะ
โอเคพร้อมหรือยังครับได้ยินได้ยินครับได้ยินครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ต่อเลยไหมครับหรือยังไงเอ่ย
ค่ะต่อเลยค่ะ
จ้าขอเลื่อนไปดูสไลด์ถัดไปเลยครับ อ่าโอเคตัวนี้เนี่ยตอนที่หนูถ่ายรูปให้ดูเนาะก็คือตัวที่เป็นโซเดียมคาร์บอเนตสิบ สิบห้า ยี่สิบกรัมเนี่ยครับถ้าดูแล้วสีจริงๆแล้วเนี่ยสีมันก็น่าจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวค่อยหาวิธีเนาะใจจริงอาจารย์อยากจะให้วัดสีแหละแต่เดี๋ยวขอหาวิธีก่อนว่าเราจะหาเครื่องมือยังไงในการวัดสีตัวนี้ดีนะครับเพราะว่าที่โรงเรียนไม่มีเครื่องวัดสีไม่มีแผ่นเทียบสีใช่ไหมอะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคิดดูว่าจะยังไงให้มันดูสมบูรณ์มากขึ้นเนาะตัวนี้นะครับก็อยากจะให้วัดสีเปรียบเทียบกันดูว่าที่เราไปต้มในตัวของด่างเอยนะครับที่มันเข้มข้นแตกต่างกันเนี่ยมันทำให้สีเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะครับโอเคอ่ะเลื่อนต่อไปลูก เลื่อนไปที่ตารางเซนซอรี่เลยก็ได้ครับ อ่าตัวนี้ทีนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะลูกนะความเข้มข้นเนี่ยท่านเนี่ยเมื่อหนูใส่หัวเป็นความเข้มข้นแล้วเนี่ยครูก็อยากให้หนูเปลี่ยนจากเลขหนึ่ง สอง สามเนี่ยเป็นความเข้มข้นไปเลยนะครับก็คือความเข้มข้นของตัว เอ่อโซเดียมไบคาร์บอเนตใช่ไหมครับก็จะเป็นสิบกรัมสิบห้ากรัมยี่สิบกรัมเนี่ยลูกลูกก็ใส่เรียงเข้าไปเลยนะครับมันจะได้ดูง่ายนะครับเพราะบางทีเนี่ยเวลาอาจารย์ฟังเนาะแล้วบางทีพอมาดูปุ๊บเนี่ยครูก็จะงงเลยว่าอ้าวมันคืออะไรอะไรเงี้ยเนาะเนาะเวลารายงานผลมันจะได้ดูง่ายขึ้นหรือเข้าใจง่ายขึ้นเงี้ยนะครับ โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
ทีนี้ไอ้ตอนชิมเนี่ยเราก็คือชิมก็คือเอาตัวที่มันผ่าน process มาแล้วก็ชิมเลยใช่ไหมลูก หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะไปต่อครับ อ่ะตอนนี้ก็เป็นการทำหยกกรอบแล้วเนาะไอ้ตรงกระบวนการการทำหยกกรอบเนี่ยก็ไม่มีอะไรก็คือเราเอาไอ้ตัวของ อ่า ตัวลูกเนียงที่เราได้ใช่ไหมครับมาทำการแช่น้ำฮิวบอยสีเขียวนะลูกเนาะก็ให้มัน ดูดซึมดูดซับเข้าไปทีนี้ลูกแช่ไว้นานไหมอะครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครึ่งชั่วโมงโอเคครึ่งชั่วโมงไอ้ที่สีดำๆไอ้น้ำตาลน้ำตาลมันไม่ติดใช่ไหมครับ
ไม่ติดค่ะ
ไม่ติดเนาะอ่ะโอเคแล้วไปปุ๊บ แล้วก็ไปทำการคลุกกับแป้งใช่ไหมครับแล้วก็เอาไปต้มเนาะ ทีนี้เลื่อนต่อไปนิดนึง โอเคครับ มันก็จะเป็นลักษณะของตัว ตัวไอ้ตัวหยกกรอบ จริงๆแล้วอยากให้เพิ่มรูปที่แบบว่า ตอนนี้มันเป็นเปลี่ยนสุดท้ายแล้วเนาะ อยากให้คืออยากที่คืออยากเห็นรูปว่าไอ้ตอนที่พอมันลงไปแช่อยู่ในตัวของน้ำกะทิแล้วเนี่ย ไอ้ตัวตัวของเม็ดมันเนี่ยครับ มันดูดน้ำเพิ่มเข้าไปหรือกะทิมันแบบมันข้นไหมเวลาเราเก็บไว้นานๆอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าเวลาเราเก็บไว้นานไอ้พวกนี้มันน่าจะมีผลอยู่บ้าง เพราะว่าแป้งก็สามารถที่จะดูดน้ำอะไรเงี้ยกลับเข้าไปอะไรเงี้ยเวลาหนูหนูจะให้ชิมนี่คือทำไงครับ ก็คือตักเข้าใส่แล้วก็กะทิใส่แล้วก็ชิมเลย หรือว่าใส่ผสมไว้สักช่วงหนึ่งก่อนแล้วถึงให้เขาชิมอ่ะ
ไว้สักช่วงหนึ่งค่ะ
ไว้ช่วงหนึ่งเสิร์ฟเย็นหรือเสิร์ฟร้อนนะครับ
เย็น
เสิร์ฟเย็นอ่าโอเค อ่ะต่อครับ หมดแล้วใช่ไหมลูกหรือยังไม่หมด จบแล้วใช่ไหม
อีกนิดหน่อย
อ่าก็คือความพึงพอใจสุดท้ายใช่ไหม
ค่ะ
โอเคห้าสิบสองคนเนาะ อือฮึ อันนี้หนูใช้ห้าสเกลนะลูกเนาะถูกไหมครับ ก็คือห้าระดับความชอบใช่ไหม
ค่ะ
อ่า ก็โอเคครับ ในตัวของเนื้อหางานก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยว อาจจะเดี๋ยวดูก่อนอีกทีนึงนะครับ จริงๆก็อยากจะให้เพิ่ม การดูวิเคราะห์อะไรบางอย่างเพิ่ม แต่เดี๋ยวกำลังดูอยู่ว่าเราจะสามารถเพิ่มอะไรเข้าไปได้อีกบ้างไหมอะไรประมาณนี้ครับ เพราะก็มองว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวหลักการในการที่เราพัฒนาผลิตภัณฑ์มาเนี่ยมันก็เป็นหลักการวิทยาศาสตร์ส่วนหนึ่งอะเนาะ แล้วเราก็ทำการวิเคราะห์เรื่องของความเป็นกรดเป็นด่างมาจากกระบวนการของการต้มในด่างไปแล้วครับ ส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะมีการเพิ่มของการวัดสีเข้าไปนะครับ ซึ่งอาจจะ วัดสีทั้งตัวของ เอ่อ ตั้งแต่ตอนที่ต้นแรกๆครับที่เราไปต้มเทียบ control แล้วก็โซเดียมไบคาร์บอเนตแล้วก็ตัวของน้ำปูนไอตัวน้ำขี้เถ้าเนาะ แล้วก็มาเปรียบเทียบกันแล้วค่อยมาวัดสีส่วนสุดท้ายอะไรเงี้ย ถ้าไม่ได้ไงสุดท้ายเดี๋ยวถ้าไม่ได้สุดท้ายอาจจะเอาเป็น อาจต้องให้ถ่ายรูปส่งให้อาจารย์แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะใช้เครื่องมือที่คณะ วัดให้นะครับ ถ้าสุดท้ายแล้วแถวนู้นมันหาไม่ได้อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าค่าที่ได้ก็อาจจะมีการผิดเพี้ยนไปบ้างนะลูกเนาะเนื่องจากว่าตัวของรูปถ่ายกับตัวผลิตภัณฑ์จริงๆมันอาจจะไม่เหมือนกันเงี้ยครับ นะครับ ในเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคอมเมนต์ของครูนะครับ ก็อย่างไรก็ขอชื่นชมนะครับ กับการทำงานของคุณครูแล้วก็นักเรียนทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่าสำหรับอาจารย์นะคะ ก็มีคอมเมนต์นิดนึง ตอนแรกก็นั่งดูก็งงเหมือนกันค่ะไอ้เลขหนึ่งเลขสองของหนูคืออะไร แต่ตอนนี้อาจารย์ประพลพัฒน์ถามแล้วเคลียร์แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าไอ้ตอนที่หนูเอา ลูกเนียงไปต้มอะไรเงี้ยค่ะไอ้กลิ่นความกลิ่นของหนูเนี่ยควรจะเป็นค่าเฉลี่ยของคนสามสิบคนมานะคะ แล้วก็บวกลบ เอส ดี มานะคะ ทีนี้อย่างส่วนของอาจารย์อาจจะขอเพิ่มเติมตรงที่ทำเป็นผลิตภัณฑ์เนาะที่หนูเอามาทำเป็นหยกกรอบนะคะเอ่อ หนูดูวิธีการที่หนูทำขนมหยกกรอบนิดนึงค่ะ ค่ะตรงนี้ก็ได้ค่ะอ่ะโอเคถ้าถามว่าหนูเอาลูกเนียงเนี่ยไปแช่ในน้ำเฮบูบอยเนี่ยครึ่งชั่วโมงถ้าพูดถึงในในแง่ของการทำอาหารนะถือว่านานนะคะเพราะว่าถ้าตามตามการทำทับทิมกรอบมันก็ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีก็น่าจะติดสีแล้วนะคะแต่นี่ก็ถ้าครึ่งชั่วโมงก็ถือว่าใช้เวลานานเสร็จแล้วพอหนูเอามาต้มนะคะเอ่อหนูต้องต้มให้ให้น้ำเดือดนะคะอันนี้ใช้เป็นกระทะเอ่อไฟฟ้าเนาะบางทีการ control อุณหภูมิอะไรก็อาจจะ ไม่ไม่สู้การทำด้วยใช้แก๊สไฟแรงๆอ่ะนะคะแล้วก็อันถัดไปค่ะสไลด์ถัดไป อาจารย์แนะนำอย่างนี้ค่ะว่าพอหนูลวกเสร็จปุ๊บ หนูต้มต้มไอ้ตัวเม็ดเขาเรียกอะไรเม็ดหยกกรอบของหนูนะคะเสร็จแล้วหนูสะเด็ดน้ำแล้วก็ไปช็อกน้ำเย็นถูกไหมคะอาจารย์อยากแนะนำวิธีการทำน้ำกะทินะคะว่าถ้าเป็นตามทำทับทิมกรอบแล้วเนี่ยนะคะเขาจะใช้น้ำตาลนะคะก็คือเคี่ยวต้มให้น้ำเขาเรียกไงให้ ให้งวดได้เป็นลักษณะของน้ำเชื่อมนะคะซึ่งอัตราส่วนก็ขึ้นอยู่กับว่าหนูใช้น้ำตาลต่อน้ำกี่ถ้วยหรือกี่มิลลิลิตรนะคะพอได้ความเข้มข้นตรงนั้นเสร็จแล้วเนี่ยให้หนูเอาตัวหยกกรอบของหนูเนี่ยสะเด็ดน้ำขึ้นมาแล้วเอาไปแช่ในน้ำเชื่อมนะคะมันจะช่วยทำให้แป้งใสขึ้นแล้วก็มันไม่อืดแต่ถ้าหนูเอาไปลงในน้ำกะทิเลยบางทีเนี่ยมันจะดูดน้ำแล้วตัวแป้งมันก็จะอืดขึ้นอย่างที่อาจารย์มงคลพัฒน์พูดเมื่อกี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาถ้าหนูทิ้งไว้นานบางทีมันก็จะมีผลต่อ ความแคลงความชอบหรือการ เซนซอรี่ของของคนชิมนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะ เอาขึ้นมาแล้วก็แช่ในน้ำเชื่อมไว้แต่พอจะบริโภคถึงค่อยใส่ตัวน้ำกะทิหัวกะทิเข้าไปนะคะในการที่จะเสิร์ฟนะคะก็ในส่วนที่ตอนทำทดลองแรกๆอย่างที่อาจารย์เขาคอมเมนต์ไปเพราะตอนแรกครูนั่งดูครูก็งงว่าสูตรหนึ่งสูตรสองของหนูคืออะไรเพราะฉะนั้นถ้าใส่ไปเลยว่าอันนี้คือสูตรขี้เถ้าอันนี้คือสูตรเอ่ออะไรนะ โซเดียมไบคาร์บอเนตอันนี้ก็จะชัดเจนขึ้นค่ะค่ะอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ
อาจารย์ท่านอื่นมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ อาจจะไม่มีแล้วโอเคนะครับงั้นฟังฟังดูของศพเมยก็งานไปได้เยอะนะครับเหลืออีกนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองตามที่อาจารย์ต้อได้แจ้งไปนะครับว่าอาจจะตอนหลังก็อาจจะมีการทำอะไรเพิ่มเติมอีกนิดๆนะครับผมก็ ดีใจด้วยนะครับที่ใกล้สำเร็จแล้วนะครับงานก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับผม คราวนี้ก็โอเคครับงั้นต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกโรงเรียนที่ยังอยู่ตอนนี้นะครับก็วันนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่เราได้คุยกันนะครับพี่แปงเนี่ยไม่แน่ใจว่าในอนาคตนะครับหมายความว่าอนาคตนี้ไม่ได้นานนะอีกแป๊บหนึ่งนะครับเราจะมีการสรุปสุดท้ายหรือเปล่าวันที่เราเสร็จโครงงานกันแล้วหรือเปล่านะครับถ้ามันมีอะไร ที่จะเพิ่มเติมไปนะครับ เราก็จะแจ้งทุกโรงเรียนให้ทราบไปนะครับ แต่ว่า กิจกรรมออนไลน์ติดตามทั้งสองครั้งของเราครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับ ก็เป็นไปด้วยดีนะครับ ดูแล้วก็นักเรียนทุกคนคุณครูทุกท่านเนี่ยได้รับเอาข้อคอมเมนต์นะครับ เอาไปใช้ในการปรับปรุงแล้วก็ทำการแก้ไขมาได้อย่างน่าชื่นชมมากๆนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับทุกโรงเรียนครับ เวลาที่ยังเหลืออยู่ประมาณช่วงเดือนนี้นะครับ ก็ขอให้ดำเนินการ แก้ไขชิ้นงานต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ตามที่เราได้ตกลงกันไว้ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกโรงเรียนอีกครั้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตปิดกิจกรรมสำหรับวันนี้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางโรงเรียนและก็ครูเลยละกันนะครับ